อัสสลามุอะลัยกุมครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ คนดีคนเดิม วันนี้ก็อยู่ในช่วงหรือว่ารายการของชวนเพื่อนคุย รายการนี้ก็เป็นรายการชวนนักศึกษาไทยมาสัมภาษณ์ว่าเขารู้สึกอย่างไร ในการที่เขานั้นมาใช้ชีวิตอยู่ในอียิปต์อยู่ในไคโร มีประสบการณ์ไหนที่ทำให้เขานั้นรู้สึกแบบประหลาดใจหรือว่าเป็น moment ที่ดีๆของชีวิตของเขา วันนี้ทุกคน ผมก็ได้รับแขกรับเชิญพิเศษมานั่นก็คือบังอานัส ทุกคนจะเห็นคลิปของผมนะครับที่ว่ามีบังอานัสไปในทุกๆที่ผมไปไหนเขาก็จะไปด้วย ก็คือบังอานัสเนี่ยผมรู้จักกับเขามาประมาณเกือบ10 ปีทุกคนที่รู้จักกันมาเนี่ยบังอานัสเนี่ยเขาเป็นคนดีมากๆ <coughs> อันนี้ไม่ได้อวยนะ คือถ้าเขามาเห็นก็คือเขาจะรู้ตัวของเขาเอง แต่เขาเป็นคนที่ตรงไปตรงมา คือนัดเวลาเนี่ย คือจะต้องตรง ผมนัดเขาไป 10:30 แต่นี่จะ 11 โมงแล้ว ผมเพิ่งบอกเขาว่า พร้อมหรือยัง <laughs> คือผมอะไม่ตรงต่อเวลาเองนะครับ ตอนแรกอะทุกคนผมอะไม่ได้คิดว่าตัวเองนั้นจะมา เรียนที่อียิปต์ทุกคน ผมอะสนใจในทางด้าน สายสามัญจนสุดท้ายบางอานัสเนี่ยแหละก็เป็นอีกคนนึงเป็นอีกกระบอกเสียงหนึ่งที่เปลี่ยนหัวใจของป๋าผม นะครับ จริงๆอะป๋าผมก็อยากให้มาเรียนนั่นแหละ แต่ว่าเหมือนเป็นอีกกระบอกหนึ่งที่ช่วยในการพูดให้ผมนั้นมาเรียนที่อียิปต์ บานัสเขาก็ไปง้อป๋าอะไรเงี้ย ทำไมไม่ให้บรรทัดมาอะไรเงี้ยเขาก็พูดกับป๋าผมอะเนาะ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สนิทกับผมนะครับ ไปไหนไปด้วยกัน แล้วตอนนี้เขาก็ได้จบการศึกษาแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมก็กำลังที่จะเดินไปหาเขา ก็เป็นแขกกิตติมศักดิ์คนหนึ่ง แล้ววันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปฟังจากเรื่องราวจริง ๆ นะครับ ของเด็กนักเรียนไทยในอียิปต์ จากการที่เขานั้นได้ใช้ชีวิตอยู่ในอียิปต์มาประมาณ 5 ปีทุกคน ว่ามีอะไรที่น่าตื่นเต้นท้าทาย หรือว่าภูมิใจในตัวเองในเรื่องไหน เราก็จะไปดูว่าการใช้ชีวิตในต่างแดนอ่ะมันง่ายหรือว่ามันยากเพียงไหน ก่อนที่เรานั้นจะไปคุยกับบังอานัสก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับทุกคนดู ทุกคนสลามุอะลัยกุมกับบังอานัส
จะไปกินอะไร
อ๋อไปดิปะ แล้วก็มันมีอะไรกินอ่ะ
เตาะเตอะอะไรไงที่บ้านไม่เหรอ
อ๋อ
นัดกินอิ่มแล้วดิ
บ้ากินแค่กาแฟเช้าๆกินแค่กาแฟอันนี้ก็ผมก็อยู่กับบังอานัสแล้วเรียบร้อย โอเคนะครับ เดี๋ยวให้บังอานัสเขาแนะนำตัวก่อนว่าเขาชื่ออะไร มาจากไหนอะไรเงี้ยแล้วทุกคนเรียนอยู่คณะไหน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ผมชื่ออานัทนะครับผมพิมล เรียนอยู่คณะไม่เรียนแล้วสิตอนนี้จบแล้ว
อ๋อจบแล้ว
<laughs> ผลสอบออกก็คือจบแล้ว
โอเคนะครับ
ก็ เคยเรียนนะอดีตก็คือเรียนอยู่คณะอุซูลุดดีน กิสฮะดีษไม่ใช่
เฮ้ย
กิตตัฟซีร
กิตับซิดเอ้ย
เรียกกิตฮะดีษ
เขาตื่นกล้องนิดนึงทุกคน ฮะ
บ้านอยู่ไซกงดิน
บ้านอยู่ไซกองดินหนองจอกเหมือนกันทุกคนผมก็เพิ่งมารู้จักกับเขาตอนที่เขาย้ายมาเรียนที่คลอง10
อืม
ใช่ไหมโหรู้จักกันมานานมากรู้จักกันมา10 กว่าปีเล่าเหตุการณ์ตอนนั้นอะตอนแรกผมก็ไม่ได้ อยากที่จะมาเรียนที่อียิปต์เลย แต่บานัสก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่บอกป๋าผมบอกเฮ้ยทำไมไม่เอาบรรทัดขึ้นมาด้วยล่ะอะไรประมาณเนี้ย จนป๋าเขาก็เปลี่ยนใจนะอยากให้เรามาให้มันได้ไกลที่สุดก็บานัสก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมอยากที่จะขอบคุณมากๆนะที่ให้ผมได้มายืนอยู่ณจุดนี้ ก็คืออยากที่จะมาชวนแบบคุยเรื่องราวเกี่ยวกับอียิปต์ใช้ชีวิตในอียิปต์อะไรประมาณเนี้ย
อืมอ๋อ
<coughs> ก็คืออยากจะถามว่า วันที่บางอานัสเนี่ยมาอียิปต์ครั้งแรกอ่ะบางอานัสมีอะไรที่แบบรู้สึกตกใจรู้สึกแบบคาดไม่ถึงไหม
จริงๆแล้วมาอียิปต์ครั้งแรกเนี่ย ก็ไม่มีอะไรเลยนะเพราะเนื่องจากว่าตอนที่มาณช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงโควิดมันจริงๆแล้วจะต้องเป็นเรื่องที่จะต้องตกใจก่อนเดินทางเสียมากกว่า
อืม
เพราะว่าในช่วงที่เดินทางมาเนี่ย
อืม
ก็รู้กันอยู่แล้วว่าคนไทยนั้นกำลังทยอยกันกลับบ้าน
อืม
แต่เรานั้น กลับสวนทางก็คือเดินทางขึ้นมา มันมีช่วงนั้นก็คือคนไทยกลับบ้านแล้วก็ยืมตังค์สถานทูตบ้างหรือสอบตแล้วแต่เพราะกลับกันเยอะจนกระทั่งไคโรว่างเลย
อ๋อ อืม อืม อ๋อคือตอนนั้นคนไทยน้อยมาก
ไม่ ไม่มีเลย น้อยมากน้อยมาก
โอ้
แล้วก็พอขึ้นมาก็ จะนั่นแหละในช่วงโควิดอ่ะ
อืม
ก็จะมีอาจจะมีสถานการณ์ของเรื่องการใส่แมสแล้วก็
อ่าใช่
อาจจะตะบะอุดกันอ่ะแบบว่าห่างออกห่างกัน
อืมอืม อืมใช่เพราะช่วงนั้นแบบมันรู้สึกแบบใช้ชีวิตก็ลำบากไปหมดใช่ไหม
ก็ ใช่ ใช่แล้วก็ไปเที่ยวไหนก็ไม่ค่อยได้
อืม
ก็อยู่กับหออยู่กับบ้านปกติเดินทางไปไหนไม่ได้
อืม
ก็ไม่ค่อยมีเรื่องว้าว
อืม เมื่อกี้เราก็ถามไปแล้วว่าในสิ่งที่บางอานัสมาอียิปต์ครั้งแรกบางอานัสเขารู้สึกยังไงก็รู้สึกประทับใจในหลายๆเรื่องแล้วก็ ในคำถามที่สองที่ผมอยากจะถามบางอานัสก็คือวัฒนธรรมอะไรของคนอียิปต์ ที่บางอานัสรู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกแปลกใจมากที่สุด
วัฒนธรรมรู้สึกแปลกใจก็คือมีเรื่องของเอาเป็นเรื่องของศาสนาดีกว่านะก็คือเรื่องของการทำอามัลอิบาดะห์ในช่วงเดือนรอมฎอนโอ้โฮคนเยอะมาก
อืม
อันนี้ชอบเลย
ใช่ อืม
ชอบเลยคือมันแตกต่างกับบ้านเรามากบ้านเราเนี่ย คือบรรยากาศแบบจะยืนละหมาดตะเราะเวห์อะไรแบบเนี้ย
อืม
แล้วก็มีเสียงอิหมัมที่แบบ อื้อฮือยืนแล้วหวานอะ
อืม
หวานเจี๊ยบอย่างเงี้ยคือที่ไทยน้อยมาก และที่นี่เนี่ยเกือบทุกมัสยิดเลยไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็ตามก็จะมีคน
อืม
ที่เป็นอิหม่ามเป็นนักกุรอ
อืม
เป็นนักอ่านจริงๆอ่ะ
อืม
แล้วก็จำได้หลายยูซ
อืม
หลายซูเราะห์
อืม
นั่นแหละในสิ่งที่โคตรว้าวเลยตอบไม่ถูกเหมือนกันแล้วก็ทุกๆมัสยิดเนี่ยมีอะไรมีอิฟตอร์หมดเลย
อืม เลี้ยงรัดศีลอด
เลี้ยงศีลอดนี่แหละเป็นสิ่งที่ว้าวมาก
ก็คือในสิ่งที่บังอานัสเขารู้สึกประทับใจในอียิปต์ก็คือในช่วงเดือนรอมฎอนจะเป็นมีแต่เสียงอาซานมีแต่เสียงอ่านกุรอาน
กุรอาน
มันรู้สึกทำให้รู้สึกใจชื้น
ใจชื้น
รู้สึกหวานเลยทั้งเดือนใช่ไหม
หวานเลยทั้งเดือนเลย
เออ แล้วก็ต่อไปอ่ะบังอานัส <coughs> เนี่ยมีวิธีการปรับตัวยังไง เวลาที่แบบรู้สึกใช้ชีวิตมาอยู่ในอียิปต์อะนะแล้วก็เจอแต่ปัญหาอะไรเงี้ยมันจะมีช่วงหนึ่งในชีวิตเจอในปัญหาแล้วก็ทำให้เรารู้สึกคิดถึงบ้านบังอานัสปรับตัวยังไง
อืม นี่ไม่ยากเลย ซึ่งก่อนที่เราจะขึ้นมาเนี่ยเราก็ควรที่จะ เตรียมตัว
อืม
ว่าสิ่งที่เราจะต้องพบเจอนั่นน่ะ ซึ่งมันอาจจะทำให้เรานั้นคาดไม่ถึงหลายๆสิ่งด้วยกัน
อืม อืม
ทีนี้เราก็เตรียมตัวมาบ้างแล้ว
อืม
และถ้าหากว่าเราเจอกับอุปสรรคณตอนนั้นหรือกับเจออุปสรรคที่มันอดจะทนจริงๆอ่ะทนไม่ค่อยไหวอ่ะ
อืม อืม
ก็ต้องทนอยู่ดี
อืม
แล้วก็ผ่านมันไปให้ได้ใช่ไหมเพราะว่าเราตัดสินใจมาแล้วอ่ะก็เลือกที่จะเรียนแล้วเลือกที่จะเดินแล้วเราก็ต้องมุ่งต่อไป
ใช่ ใช่
แล้วก็อาจจะขอคำปรึกษาจาก อายอบ้างมะบ้างเป็นคำปรึกษาเล็กๆน้อยๆเพราะบางครั้งบางทีน่ะ
อืมอืม
เส้นทางที่เราเดินเราไม่เคยเดิน
อืม
ทีนี้ถ้าหากว่าเราไปขอคำปรึกษา กับคนที่เขาเคยเดินแล้วเนี่ย
อืม
อาจจะมีทางออกที่ดี
ทำอยู่แล้ว ขอคำปรึกษาจากคนที่เขามีประสบการณ์จริง
อืม
ที่เขาเคยผ่านชีวิตมาก่อน
อืม
เคยอาบน้ำร้อนมาก่อนในคำพูดของคนโบราณอะนะ
ใช่ๆ
อาบกูอาบน้ำร้อนมาก่อนมึงอะไรประมาณนั้นน่ะเออแล้วก็บังอานัส ผมเวลาผมใช้ชีวิตอยู่กับบังอานัสอะนะ บังอานัสเขาจะเป็นคนที่ภาษาอาหรับเนี่ยชะก้อนมาก
อืม
ผมเลยอยากจะรู้ว่า ในตอนแรกอะภาษา อาหรับเนี่ยเป็นอุปสรรคกับบังอานัสไหมแล้วก็มีวิธีแก้อย่างไรช่วยบอกให้กับน้องๆฟังหน่อยเผื่อบางคนอยากที่จะแบบอยากได้ข้อแนะนำดีๆจากบังอานัส
<chuckles> อืม
อืม
ภาษาอาหรับเนี่ยไม่ยากเลยสำหรับผมนะแต่ว่าต้องเป็นภาษาอาหรับที่เป็นฟุซานะ
อืมใช่ภาษาอาหรับมันยากนะ
สาม
เออ
สาอามจริงๆก็ไม่ยากแต่ด้วยกับว่า
อืม
เราไม่ค่อยได้คุ้นเคยไม่ค่อยได้คุ้นเคยกับมัน
อืม
นี้ถ้าหากว่าเรามาอยู่นานๆเนี่ยใช่เปล่ามันก็อาจจะ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรสัญชาตญาณอะ
อืม
มันก็จะ รู้
ซึมซับ
ใช่ซึมซับไปเองแล้วก็รู้ไปเองโดยปริยายโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรเลยแต่ว่า
อืม อืม
ประเด็นหลักๆก็คือที่เราจะต้องฝึกฝนในตอนที่เราเพิ่งขึ้นมาเนี่ยก็ควรที่จะศึกษาบ้างถามรุ่นพี่บ้างหรืออาจจะไปเรียนตามมุฮาดะเราะห์
อืม อืม
หรือที่สำคัญๆที่เขาเปิดเรียนกันอยู่คือสมาคม
อืม
ก็ไปเรียนบ้างเพื่อที่จะให้เราเนี่ยรู้ถึงกอวาอิดหรือหลักการไวยากรณ์อะไรต่างๆและเราเองก็ต้องขวนขวายด้วยไม่ใช่ว่าเรามาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ย
อืม อืม
ใช่ไหมที่บอกว่าอะไรนะจากบ้านเกิด
อืม
สู่เมืองนอนทีนี้ก็นอนกันอย่างเดียวเลยนะครับไม่ออกไปไหนเลยก็เพิ่งศึกษาไม่ว่าจะไป นั่งร้านน้ำชาคุยกับอาหรับหรือไปเดินตลาดไปซื้อนู่นซื้อนี่มันก็ทำให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเองไปอีกขั้นหนึ่ง
อืม อืม อืมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ คำแนะนำดีๆก็คือ ให้ไปทำความรู้จักกับเจ้าของภาษาเอง
อืม
หรือว่าเรียนรู้ในนอกห้องเรียนอะอย่างเช่นพวกหนังสือพิมพ์
อืม ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเหมือนเรามันอยู่ตอนนี้น่ะร้าน
อา เออ
น้ำชาเนี่ย
<chuckles> ดู เมื่อสักครู่ก็ได้คุยกับบางอานัสว่าภาษาอาหรับเนี่ยเป็นอุปสรรคอะไรกับบางอานัสอย่างแรกเลยเราก็คือจะต้องเรียนรู้ จากไม่ว่าจะเป็นเจ้าของภาษาเอง
ไม่มันต้องมีพื้นฐานมาก่อนแล้วก่อนที่เราจะขึ้นมาตัดสินใจเพราะในแต่โรงเรียนผมก็คิดว่าในแต่ละสถาบันก็อาจจะเลือกคนที่พอจะไปได้มาแล้วในสถาบันแต่ละสถาบันนะผมว่าคิดว่าอย่างนั้นทีนี้ก็อาจจะมาต่อยอดเองโดยที่เราอาจจะอ่านหรือไปเรียนบ่อยๆ
ใช่ อืมใช่ อืม อืม ถ้าสมมุติว่าผมอะจะให้บางอานัสเนี่ยเล่าเรื่องอียิปต์หนึ่งเรื่องที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้
อืม
บางอานัสจะเล่าเรื่องอะไร
จริงแล้วคนส่วนใหญ่ก็ส่วนมากก็ถ้าผมไม่รู้คนอื่นก็รู้แต่ทีนี้ในสิ่งที่อยากจะบอกกันนั้นก็คือว่าอาหรับเองเนี่ยเราอย่าคิดว่า
อืม
อาหรับเป็นอย่างนั้นเนี่ยในที่สิ่งที่เราพูดเนี่ยติดปากกันอยู่ตลอดอาหรับเป็นอย่างนั้น
อืม
เอาเงินเราไม่บอกอาหรับเป็นอย่างงี้อย่างนั้นอย่างงี้
อืม
โดยที่ว่ากล่าวหาเขาเสียหายๆเนี่ย
อืม
อย่าคิดอย่างนั้น เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าอาหรับนี่แหละที่ทำให้เราได้มาเรียนใช่ไหมอาหรับนี่แหละที่ทำให้เราได้อะไรเขาเรียกมีที่อยู่ที่พักอย่างเช่นเด็กนักศึกษาหอพักใช่ไหมก็คืออาหรับอียิปต์นี่แหละแล้วใครล่ะที่สอนเรา
ใช่ อืม
ก็
ก็อาหรับ
อียิปต์นี่แหละ <chuckles> ฉะนั้น
อืม อืม
ไม่ใช่มีเสมอไปที่ว่าอาหรับจะไม่ดีนะ <chuckles> ก็มีดี
อืม อืม อืม
มีดีและก็ดีกว่าเราด้วยนะในเรื่องของความรู้ทางด้านศาสนาแต่ว่าบางคนอาจจะคิดผิดไปไงพอโดนอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม ใช่ๆ
ที่ว่ามันไม่เป็นใจ <chuckles>
อย่างเช่นผมเนี่ย คือผมก็อาจจะมีประสบการณ์ที่มันเลวร้ายสำหรับอียิปต์ก็คือ
อืม
อาจจะมีโดนโกงเงินบ้าง
อืม
ทุกคนอาจจะเคยโดนโกงเงินโดนล้อคำที่โดนล้อบ่อยๆยาซี่นี่
อืม
ซี่นี่ก็คือคนจีนคือจริงๆเราไม่ใช่มาจากคนจีนเราไม่ได้มาจากจีนแต่ว่าภาพจำของเขาก็คือคนจีน
ใช่ คนจีนเพราะว่ารูปแบบชักเลียของเราเนี่ย
เออ อืม
โอ้โฮหมานี่ลั่นเลย ชักเลียของเราก็คือเหมือนอะไรนะคนเอเชียก็คือเป็นเขาก็เหมาเป็นเหมารวมหมดอะ
อืม
คนจีนคนจีนคนจีน หรืออาจจะอีกชาติหนึ่งก็คือคิดว่าเราเป็นอินโด
อืมเสียงหมาเข้านิดนึงทุกคน <laughs> ก็มาร์ฟเลย ต่อมาบางอานัสผมอยากจะถาม เหมือนกันหรือคนอื่นๆก็อยากจะถามบางอานัสเหมือนกันเพราะว่าบางอานัสเวลาบางอานัสใช้ชีวิตเนี่ยเหมือนไม่ได้มีอะไรในชีวิตเลยเหมือนแบบเป็นคนชิลๆเดินอยู่ในอียิปต์แบบเหมือนบินอะเหมือนเป็นคนที่ไม่เคยเจอปัญหาหรือว่าเจออุปสรรคอะไรเลย
อืม
ผมก็เลยอยากจะถามว่า อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดที่บางอานัสเจอเนี่ยคืออะไรและผ่านจุดนั้นมาได้อย่างไร
จริงแล้วอุปสรรคไม่ค่อยมี <chuckles> เพราะว่ามองอุปสรรคเป็นทุ่งลาเวนเดอร์เสมอ นี่
อืม <chuckles> โคตรคม
เออ ไม่ใช่ เอาง่ายๆเลยนะที่ผม เจอแล้วก็ได้ประสบกับเพื่อนๆหลายๆคนก็คือเรื่องของหายอันดับหนึ่งเลยเนี่ยพอเมื่อเราอะไรหายก็
อืม
<chuckles>
จริง
เครียดใช่ไหมเครียด
อืม
ก็ผมเองก็เคยครั้งหนึ่งโอ้โฮหมาอีกแล้ว
เออ
ครั้งหนึ่งที่เคยโทรศัพท์หายก็ซีเรียสนะ
อืม
<chuckles> โทรศัพท์หายใครๆก็ซีเรียสอยู่แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสจนกระทั่งว่าจะต้องอะไรนะตีอกชกตัวถึงขนาดนั้นเพราะว่าโทรศัพท์มันก็
อืม
ไม่แพงมาก
อืม
น่ะก็ฝากน้องๆอย่าพอออกข้างนอกเนี่ยอย่าเอาโทรศัพท์ ที่มันแพงๆ
อืม
เพราะว่าพอมันหายไปแล้วเนี่ยมันรู้สึก
มัน เอากลับมาไม่ได้แล้ว
ใช่มันก็
เออ
ยิ่ง iPhone นี่โอ้โฮ
<clears throat>
ร้องเลยแหละร้องจมเลยตรงนั้นเลยแล้วก็หลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสอบ
อืม อา
ก็ทุกคนไอ้เรื่องนี้ซีเรียสอยู่แล้วถึงแม้ว่าจะเก่งสักแค่ไหนแต่ถ้าหากว่าต้องเองต้องการที่จะ
อืม
เดินทางกลับบ้านใช่เปล่า
อืม
เป้าหมายที่เราจะต้องกลับบ้านน่ะ
อืม
มันก็ต้องสอบให้ผ่าน
ใช่
เพราะบางครั้งบางทีเราคิดว่าวิชาเนี่ยเราโอ้โฮเก่งอะ
อืม
ต้องผ่านสิ
อืม
อื้อฮือเขียน เต็มที่เลยใส่กุรอานซุนนะห์ใส่ดะลีลครบเป๊ะทุกตัวสุดท้ายเช็กบอกว่าตก
อืม อืม สุดท้าย โอ้โฮ
โอ้โฮดอตขึ้นแดงหลามาเลยอย่างงี้
อืม
ก็ต้องวางใจใช่เปล่าวางใจวางหัวใจกับอัลเลาะห์ตะอาลา
อืม อืม
บางครั้งบางทีในสิ่งที่ว่าเราทำไม่ได้เว้ยวิชาเนี่ยคิดว่ามันทำไม่ได้แต่มันกลับผ่าน
อาผ่าน
นี่แหละคืออัซฮัรแล้วก็สิ่งที่เราหวังว่ามันจะเป็นมันไม่เป็นไอ้สิ่งที่ว่าเราไม่ได้หวังมันกลับเป็นขึ้นมา
อืม อืม
ก็เนี่ยแหละเรื่องที่ว่ามันเป็นอุปสรรค แต่ว่าให้เรามองเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็มันก็จะผ่านไปอย่างสวยงาม
อืมฝากทุกการงานไว้ที่อัลเลาะห์ตะอาลา
ถูกต้อง
คือทุกอย่างจะจบทุกอย่างจะ
อืม
smooth ทุกอย่างจะราบเรียบอืมก็ถือว่าเป็นการตอบที่แบบบางคนก็เคยเจอนะของหายอะไรพวกเนี้ย
<chuckles>
มันเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งแล้วก็การสอบอีกอย่างหนึ่ง บางคนอ่านหนังสือก็ อ่านหนังสือไม่ดี
อืม
แต่ทำไมมันสอบผ่านวะเฮ้ยแต่ทำไมเราอ่านหนังสือดีทำไมเราถึงตกวะอันนี้ก็คือเป็นบททดสอบอีกอย่างหนึ่งในชีวิตที่เรานั้นได้ใช้ชีวิตอยู่ในอียิปต์หรือว่าอัซฮัร
เออ อืม นี่ที่เครียดกว่านั้นก็คือเห็นที่ประสบอะนะ
อืม
ก็คือแบบวีซาหาย
โอ้โฮ
หรือว่าพาสปอร์ตหายอะไรเงี้ย
โอ้โฮนี้หนักมากเลยนะทุกคน
ใช่
แล้ว
หรือว่าแบบว่าตัวเองจะเดินทางในอีกไม่กี่วันตรงเนี้ยแล้วก็พาสปอร์ตกลับหายกับวีซาหายเงี้ยโอ้โฮ
อืม อันนี้เครียดเลยนะ
เป็น <chuckles>
อันนี้โคตรเครียดเลยผมบอกให้
คือมันทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากว่าเราจะต้อง
อืม
เลื่อนตั๋วหรืออะไรก็ตามแล้วแต่
อืม
หรือทิ้งตั๋วไปเลย
เอออันนี้ก็เป็น
ก็เป็นหมื่นสองหมื่น <chuckles>
อุปสรรคที่ใหญ่มากๆเลยนะถ้าวีซาหายหรือว่าพาสปอร์ตหายเนี่ยมันใช้เวลานาน
อืม ใช้เวลานาน
เออเงินน่ะมันไม่เท่าไรหรอกแต่ว่ามันใช้เวลาตรงเนี้ยเออ
เออใช่ อืม
ก็ถือว่าได้ประสบการณ์ดีๆจากบังอานัสแล้วก็คำถามต่อไป บางอานัสการเรียนที่เนี่ยสอนอะไร กับบางอานัสบ้างที่มันแตกต่างจากการเรียนที่เมืองไทยโดยเฉพาะในแง่ของความศรัทธาแล้วก็ วิถีชีวิต
การมาเรียนที่เนี่ย แตกต่างกับที่ไทยอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเพราะเนื่องจากว่า
อืม
เราเสียค่าเครื่องบินกันมาใช่ไหมค่าวีซ่าอะไรมันต้องแตกต่างอยู่แล้ว
อืมอืม อืม
ทีนี้เนี่ยการศึกษาที่เนี่ย แตกต่างกับที่ไทย
อืม
อย่างสิ้นเชิงเลย
อืม
ในเรื่องของการที่นี่ไม่ใช่แค่เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าไม่ใช่ การศึกษาในแค่ห้องเรียนอย่างเดียว
อืมอืม
แต่เป็นการศึกษานอกห้องเรียนด้วยอย่างเช่นว่า เราจะไปเรียนสักครั้งหนึ่งเนี่ย ในสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้เลยคือต้องรู้จักเวลา
อ่า
ใช่ไหม
จริง
ทีนี้เนี่ยเรียน8 โมงก็จริงไอ้ก่อนที่เราจะไปเรียนเนี่ยเราต้องตื่นกี่โมงล่ะ
อืมใช่
มาทีนี้เราก็ต้องกะแล้วว่าเนี่ยเราไม่มีรถมอเตอร์ไซค์
อืม
ไม่มีรถเก๋งหรือว่ารถส่วนตัวที่จะเดินทางไปเองได้นะ
อืม
เราก็ต้องรู้แล้วต้องเวลานั่งรถเมล์เนี่ยกี่นาทีก็ต้องกะแล้วเนี่ยในสิ่งเล็กๆเนี่ยเราต้องเรียนรู้ไง ใช่ป่ะไม่ใช่ว่าเรียน8 โมงก็จริงไป7:45
อืม
ไม่ทันนะครับไม่ทันแน่นอน
อืม
เนี่ยมันสอนวิถีชีวิตกับเราด้วยแล้วก็เรื่องของการเรียน
อืม
พอเราเรียนแล้วเนี่ย ใช่ทุกคนแหละ หน้าหนึ่งอ่ะหน้าหนึ่งที่เป็นภาษาอาหรับอ่ะ
อืม
เราอ่านกันอ่ะบางทีบางคนใช้เวลา10 นาที20 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงหน้าเดียวนะ
อืม
แต่อาหรับเองอ่ะใช้เวลาบางทีหน้าเดียวเนี่ย2 นาที3 นาทีแตกต่างกันเยอะแต่ทีนี้เราได้ความพยายามไง
อืม อืม
ไอ้ความพยายามนี่แหละมันทำให้เราได้ เปิดความรู้ไปได้เยอะแล้วก็ หาอะไรนะหาความละเอียดจากหนังสือได้เยอะเลย
อืม
นั่นคือสิ่งที่ ได้จากการเรียนรู้ ที่นี่แต่ละภูมิภาคเนี่ย ก็มีเรื่องราวที่แตกต่างกันไป
อืม
แตกต่างหนังสือเนี่ยมันก็มีเล่มนึงมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วถึงแม้ว่าจะเป็นเนื้อ อะไรนะชื่อเรื่องเดียวกันแต่ถ้าหากว่าคนตากีกหรือคนที่เขียนเนี่ยคนละคนใช่ป่ะคนละดาร์เนี่ยมันก็อาจจะแตกต่างกันอยู่แล้ว
อืม เป็นข้อมูลดีๆที่บางอานัสอยากจะแชร์ให้กับน้องๆ อืม บางอานัสคำถามเนี้ยเป็นคำถามที่สำคัญเหมือนกันสิ่งที่อียิปต์สอน บางอานัสมากที่สุดคืออะไร
เอาง่ายๆเลยนะส่วนมากแล้วในสิ่งที่อียิปต์สอน ก็คือการใช้ชีวิตส่วนมากเลยแล้วก็เป็นกันทุกคนด้วย
อืม
เพราะว่าอียิปต์อย่างที่บอกไปก็คือไม่ใช่แค่การเรียนแต่ว่าเป็นการสอนการใช้ชีวิต
อืม
ใช่ป่ะอย่างที่เรารับรู้กันก็คือคำว่ามัส
อืม
ใช่ไหมมัสก็คือมีทั้งตัวมีมใช่ป่ะตัวซอดและก็ตัวรอ
อืม
มีมก็คือมุซีบะห์ในสิ่งที่เรานั้นจะต้องประสบพบเจอ
อืม
ซอดก็คืออะไรอัสซอบารใช่ป่ะ
ซอบร
พอประสบพบเจอแล้วเราก็อะไร เราก็อดทนใช่ป่ะอดทนแล้วก็พอเราอดทนแล้วเนี่ย
อืม
ตัวสุดท้ายก็คือรอนะอัรริฎอก็คือพอใจในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรง
รอ อืม
กำหนดไว้
กำหนดไว้
มันสอนอะไรใช่ไหมสอนการใช้ชีวิตเมื่อเรากลับไปไทยแล้วเนี่ยอุปสรรคต่างๆที่เราพบเจอเนี่ยเราก็จะมองเป็นเรื่องเล็ก
เรื่องธรรมดาไปแล้ว
ธรรมดามากเพราะว่าในอียิปต์เนี่ยอะไรก็ตามมันยากไปหมดเลย
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินการเรื่องราวต่างๆเอกสาร
อืม
ใช่ไหมที่เรารับรู้เลยทุกเรื่อง ใครที่มาเรียนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า
อืม
มันยากอะใช่ไหมจะต่อแถวเรื่องนั้นจะทำเรื่องนี้
อืม จริง จริง
<chuckles> หรือจนกระทั่งว่าเนี่ยเรื่องของที่คนทุกคนประสบเลยใครที่มาเรียนอียิปต์ใช่ไหมก็จะประสบเกี่ยวกับเรื่องของการสมัครใช่ไหม
อืม อ่าสมัครเรียน
สมัครเรียนตันซีกอะไรพวกเนี้ยโอ้โหยากมากและยิ่งไปกว่านั้น หลังจากที่เราจบแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของการทำชะฮาดะห์
อืม
ก็วุ่นวายพอสมควร
การทำเรื่องจบนั่นแหละ
<chuckles> ใช่การทำเรื่องจบ
ใช่ไหม เขาบอกว่าอะไรนะอียิปต์อะเข้าง่ายแต่ออกยาก
อืมเข้าง่าย อืม <chuckles>
<chuckles> บางอานัส ถ้าผมอยากจะถามบางอานัสถ้าให้กลับไปเริ่มต้นใหม่คุณอยากที่จะมาที่นี่ไหม
อยากสิเพราะว่าที่นี่น่าสนใจมาก
อืม อืม
คือเอาง่ายๆเลยนะถามใครก็ได้ที่จบไป
อืม
อยากมาใหม่ไหม
อืม
ก็อยากมาทุกคนเลยแล้วก็ติดใจอ่ะพอกลับไปแล้วอ่ะ อยู่ไม่คิดถึงหรอกแต่พอจากกับมันเนี่ยรู้สึกว่าจะคิดถึงแล้วก็เป็นกันหลายคนด้วยไม่ใช่เป็นแค่
คิดถึง อืม
ผมคนเดียว
อืม
<chuckles>
ผมก็เป็นไอ้ช่วงที่กลับไทยไป ในรอบที่แล้วอะรอบล่าสุดเมื่อปีที่แล้วอะ
อืม
อยู่ที่เนี่ยผมไม่อยากจะกินเต๊าะเลยนะ
<chuckles>
แต่พอกลับไทยไปโอ้โฮรู้สึกเปรี้ยวปากอยากกินเต๊าะ
อืม
กินโฟนอะไรเงี้ยถ้าบานัส ดึงมาอย่างงี้ผมถามหน่อยอาหารอะไรที่บานัสชอบที่สุดในอียิปต์
อ๋ออียิปต์ใช่ไหม
อืม
ที่เด็กเด็กชอบกินเลยซีเน็กอะไรนะ signature ซีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
Signature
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 <chuckles> เออ
<laughs> เป็นสีสันของคลิปเป็นสีสันของคลิป
อ่า ก็ตอมิยะแหละตอมิยะบินเบสใช่ไหมแต่ทีนี้ก็เบื่อแล้วกินกันโอ้โหหน้าจะกลมกัน
อืมโอ้หวานเจี๊ยบ
ที่ชอบเลยที่กินได้นะกินทุกวันเลย
อืมอืม
แบบกินได้ทุกวันก็คือเก็บด้า นะตับผัดเนี่ยตับผัดนี่ชอบถือว่ากินกันได้หลายคนแต่บางคนก็กินไม่ได้
อืม อืม อืม
หรือแบบคนที่แบบชอบมันๆหน่อยก็อาจจะเป็นพวกมุก
มุก
อ่า
สมอง
สมองวัวอื้อฮือทีเด็ดเลยอันนี้
อืม อืมแต่ผมชอบที่สุดเลยก็คือกุฟตะ
<chuckles>
โอ้กุฟตะนี่มันเป็นเหมือนไส้กรอกอัดแท่งอะทุกคนเป็นเนื้ออัดแท่งโอเคบานัสเรา
อ๋อ อืม
มาถึงจุดสุดท้ายของรายการแล้วบานัสมีคำแนะนำหรือกำลังใจอะไรถึงน้องๆหรือเพื่อนๆหรือคนที่อยากที่จะมาเรียนอียิปต์มีอะไรที่อยากที่จะให้กำลังใจกับพวกเขาไหมหรือว่าคำแนะนำดีๆกับพวกเขา
อืม อืม
อืม
สำหรับน้องๆที่ต้องการที่จะเดินทางขึ้นมาเรียนที่อียิปต์นะ
อืม
อย่างแรกเลยคือเราที่จะต้องพยายามที่จะศึกษาเบื้องต้นเกี่ยวกับภาษาอาหรับเพราะหากว่า เราเดินทางขึ้นมาแล้วโดยที่เราไม่มีพื้นฐาน ใช่ไหมในเรื่องของภาษาอาหรับเนี่ย ก็จะเป็นการบั่นทอนในการเรียนเราไปเยอะเลย
อืม
ใช่ไหมแบบเรียนไปเนี่ยเรียนไปก็หาเชคหรือไปเรียนมุฮาดะเราะห์ต่างๆไปเรียนแล้วมันไม่รู้เรื่องอ่ะมัน
อืม อืม
เครียดไหม
เครียดดิ
เครียด
เออ
เครียดนะแล้วก็
แล้วมันไม่สนุกด้วย
ไม่สนุกแล้วมันก็เปลืองตังค์ใช่ไหมเปลืองดูวิเปลืองเงินในสิ่งที่อายะฮ์กับมะเราให้มา
อืม อืม
ก็ไร้สาระไปอีก
อืม
ทีนี้ถ้าหากว่าเราเตรียมตัวมาเนี่ยมาตั้งแต่ซะนะวีไม่ว่าตั้งแต่อิบติดาอีถ้าเรามีพื้นฐานอย่างสมบูรณ์แน่นพอ
อืม
ก็พอมาถึงนี่เนี่ยมันก็อาจจะเป็นการต่อยอดของเรา
อืม
ให้เราได้ไปสู่ ใช่ไหมฝั่งฝันอย่างง่ายดาย
อืม
แล้วก็เตรียมใจมาด้วยเตรียมใจตรงนี้ก็คือทุกๆเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความอดทน
อืม
เรื่องของหลายๆอย่างอ่ะ
อืม
พอบางครั้งบางที เราไม่รู้ไงว่าชีวิตเราจะถึงตอนไหนใช่ป่ะ
อืม
เพื่อนๆผมเองที่เคยรู้จัก <laughs> ก็อัลลอฮฺยะรฮัมนะ
โอ้เหรอ
ก็อาจจะต้องถูกฝังที่นี่อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสลด
อืม จริง
ใช่ป่ะในสิ่งที่เราอาจจะไม่เคยไม่ได้เตรียมตัวมา
อืม
เพราะเราไม่รู้ไงบางทีเดินเดินอยู่ก็อาจจะเสียชีวิตหรืออาจจะนอนๆอยู่เฉยๆก็อาจเสียชีวิต
อืม อืม
ดังนั้นในสิ่งนี้เราก็คงจะต้องเตรียมตัวมาบ้าง
อืม
แล้วก็ทำใจ ยอมรับในสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้น
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ นะครับแล้วก็สู้สุดใจ
แล้วก็ผมอยากที่จะให้บางอานัสให้กำลังใจกับบุคคลจำนวนหนึ่ง ที่เขาไม่ได้มีพื้นฐานจากการเรียนภาษาอาหรับเลยแต่ว่าถูก ให้มาเรียนสายเนี้ย ถ้าสมมุติว่าบางอานัสอยากที่จะให้กำลังใจพวกเขาบางอานัสจะพูดว่าอะไร
เท่าที่ผมรู้มาใช่ไหม
อืม
ที่รู้มาก็คือมีเหมือนกันที่ว่า ไม่เคยศึกษาภาษาอาหรับมาก่อนเลย
อืม
แต่ด้วยกับใจรักที่จะเรียนศาสนาก็เลยทำเรื่องขึ้นมาเดินทางขึ้นมาเพื่อที่จะเรียนและก็คลุกคลีกับศาสนาก็ถือว่าเป็นเรื่องดี
อืม
ถือว่าเป็นเรื่องดีแต่ทีนี้เราเองที่เราเนี่ยรู้ว่าเราด้อยกว่าคนอื่นเราก็จะต้องที่จะอะไรที่จะผลักดันตัวเองใช่ไหมถีบตัวเองเพื่อที่จะให้เท่ากับคนอื่น
ถีบตัวเอง
อย่างคนอื่นเนี่ยเขาไปเช้ากลับเย็นเราก็ต้องเพิ่มไปกว่านั้นคนปกติเนี่ยเขาเรียนทั้งกลางวันแล้วก็มาพักกลางคืนเนี่ย
อืม
เราก็ต้องเพิ่มขึ้นในการที่จะเรียนเพิ่มขึ้นไปอีก
อืม อืม
นี่แหละมันก็อาจจะเป็นตัวที่เราทำให้เราเนี่ยเท่ากับคนอื่น
อืม
ไม่เป็นไร เรียนช้าช่างมันแต่ว่าเดินทีละก้าวอย่างมั่นใจมันก็อาจจะเป็นจุดที่ว่าทำให้เรานั้นสำเร็จได้
ฟังยังรู้สึกขนลุกเลย อันนี้ก็คือคำแนะนำดีๆจากบางอานัส แล้วก็ สุดท้ายละคำถามสุดท้ายละบางอานัส ถ้าบางอานัสจะบรรยายชีวิตในต่างประเทศด้วยกับ3คำบางอานัสจะพูดว่าอะไร
ให้เลือก3คำเงี้ย
ใช่
อ๋อ มันสุดโคตร เพราะอะไร มันเรียนอียิปต์อะทั้งสนุกใช่ไหมมีแตกต่างกันไปทั้งการใช้ชีวิตและการเรียนแล้วก็อยู่กับเพื่อนๆ แล้วก็เนี่ยตอนเนี้ยอยู่ในผมเองเนี่ยอยู่ในช่วงที่อัลฮัมดุลิลละห์ก็คือจบแล้ว
อืมอืม
ทีนี้ก็ พอเราจบมันก็จะอีกช่วงหนึ่งแล้วที่เราผ่านในช่วงนั้นมาแล้ว
อืม
ก็เหมือนกับคิดถึง
อืม
มองย้อนกลับไปในสิ่งที่ตัวเองพบเจอโอ้โฮอะไรวะเนี่ยสนุกสนานเหลือเกิน
อืม
ไม่อยากจะจากกับมัน
อืม
คิดถึงมันใช่เปล่าแล้วก็นึกถึงมันอะในสิ่งที่เราเคยผ่านมาบางทีก็เรื่องตลกบ้างเรื่องเสียใจบ้างแต่ก็ผ่านมันมาได้ด้วยกับอะไรด้วยกับ
อืม
ความพยายามของเรานั่นเอง
โอเคบางอานัสวันนี้ผมก็ขอยาซากุมุลลอฮ์คอยรอนกับบางอานัสมากๆเลยที่สละเวลานิดนึงของชีวิตเสี้ยวหนึ่งของชีวิตเพื่อที่จะ
ไม่เป็น ไม่เป็นไรเลี้ยงมาเลี้ยงชาไม่เป็นไร
<laughs> ได้ไม่มีปัญหาก็คือ สละเวลาสักเสี้ยวหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมาแนะนำให้กับน้องๆมาแนะนำประสบการณ์ดีๆที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในอียิปต์ประมาณ5ปีได้นะ
อืม ก็หนังสือคนละเรื่องอะ
อืม
ให้ทุกคนได้เรียนรู้กันเอง อืม
ก็คือทุกคนน่ะมาใช้ชีวิตในต่างประเทศจะพกหนังสือขึ้นมาคนละเล่ม
ใช่
ก็คือหนังสือชีวิต
หนังสือชีวิตเลย
อยู่ที่ว่าทุกคนจะเขียนมันลงไปด้วยกับคำว่าอะไรบ้างก็แล้วแต่ทุกคน
ใช่
บางคนก็เส้นทางก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
บางคนมาเรียนต่างประเทศก็ไม่ได้เรียนสายศาสนาเสมอไป
ใช่
ก็เรียนสายสามัญเรียนหมอเรียนอะไรเงี้ยเพื่อ
อืม บางคนก็มีอาจจะมีเรียนด้วยแล้วก็ทำงานบ้างบางคนก็เรียนอย่างเดียวเลย
อืม อืม อืม
ก็แล้วแต่ชีวิตแล้วแต่ชีวิตเราไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกัน
อืม อืม ก็คือความฝันของใครความฝันของมัน
อืม
ก็ ชุกรอนมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ที่บางอานัสสละเวลามาให้กับเราสุดท้ายนี้ผมก็ ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกผมด้วย นะครับ ผม รายการเนี้ย
จะติดตามไปหาใครอีก
นะครับ ผมจะไปหาใครอีกก็รอดู
<chuckles> ก็รอดู
ว่าผมจะไปหาใครนะครับ โอเค ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไปก่อน
อืม
สลามุอะลัยกุมครับ